มือเปื้อน ท่าที่หนึ่งถูฝ่ามือถูฝ่ามือ ต่อปานอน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 ต่อปานอนลังลังลังต่อปานอนลังลังลังจอง ท่าที่สองฝ่ามือถูหลังมือแล้วซอกนิ้วเจ้าปลาดาวทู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 เจ้าปลาดาวทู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 เจ้าปลาดาวทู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 เจ้าปลาดาวท่าที่สามเอาฝ่ามือถูฝ่ามือแล้วซอกนิ้วน้องให้แม่มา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 น้องให้แม่มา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 น้องให้แม่มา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 น้องให้แม่ ท่าที่สี่เอาหลังนิ้วมือถูฝ่ามือน้องให้จุ๊บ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 น้องให้จุ๊บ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 น้องให้จุ๊บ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 น้องให้จุ๊บท่าที่ห้าถูหัวแม่มือปากกาลังถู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 ปากกาลังถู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 ปากกาลังถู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 ปากกาลังท่าที่หกเอาไปนิ้วถูฝ่ามือมือมัวยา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 วมือมัวยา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 วมือมัวยาวท่าที่เจ็ดถูเข้ามือมานาน้ำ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 มาน้ำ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 มาน้ำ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 มาน้ำน้ำสะอาดแล้วเย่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 สะอาดแล้วเย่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 สะอาดแล้วเย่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 สะอาดแล้ว